ค่ะขณะนี้ tvThai ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลจากพายุดีเปรสชันนะคะที่ขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดกระบี่แล้วนะคะและก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านจังหวัดพังงาแล้วก็ลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปแต่ว่าถึงแม้ว่าจะลงพื้นที่สู่ทะเลอันดามันแต่ว่ายังได้รับอิทธิพลนี้ทำให้มีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะอย่างจังหวัดนราธิวาสตอนนี้นะคะก็มีฝนตกลงมาติดต่อกัน4วันด้วยกันนะคะปริมาณน้ำในแม่น้ำสายหลักทั้ง3สายไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำสุไหงโกลกบางนาราและแม่น้ำสายบุรีมีปริมาณน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรที่ปลูกสร้างนะคะที่อยู่ตลอดแนวริมตลิ่งและพื้นที่ราบลุ่มค่ะส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะที่มีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมก็คือที่อำเภอเมืองอำเภอดอนสักอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอเกาะสมุยอำเภอเกาะพะงันและอำเภอพระแสงนะคะที่มีฝนตกหนักน้ำท่วมในบางเส้นทางค่ะส่วนที่จังหวัดสตูลนะคะก็มีประชาชนใน7อำเภอจังหวัดสตูลก็ได้รับความเสียหายหลังจากปริมาณน้ำจากเทือกเขาสันกลาคีรีได้เข้าท่วมแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะคะส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะขณะนี้5อำเภอของจังหวัดพัทลุงที่อยู่ใกล้กับจังหวัดสงขลาก็ได้รับอิทธิพลนี้นะคะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่แล้วก็มีพายุลมแรงแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของราษฎรด้วยค่ะ
ส่วนที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะก็คือที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นปัญหาเพราะว่าน้ำท่วมทั่วทั้งเมืองหาดใหญ่นะคะบางจุดน้ำท่วมสูงเกินกว่า2เมตรค่ะและตอนนี้มีทั้งเรื่องของปัญหาการสื่อสารแล้วก็เส้นทางด้วยนะคะมีรายงานว่าเส้นทางคมนาคมทางสายการบินนี่ยังไม่มีการแจ้งยกเลิกเที่ยวบินนะคะแต่ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งว่าเปิดวิ่งได้แค่สถานีสุราษฎร์ธานีเท่านั้นค่ะตอนนี้นะคะเส้นทางรถไฟที่สถานีรถไฟหาดใหญ่จนถึงช่วงเช้ามีปริมาณน้ำเพิ่มอย่างต่อเนื่องค่ะการรถไฟจึงขอแจ้งงดเดินรถช่วงสถานีชุมทางทุ่งสงนครศรีธรรมราชและช่วงสถานีพัทลุงหาดใหญ่ค่ะรวมถึงแจ้งประกาศงดเดินขบวนรถเร็วที่ 171 172 ช่วงภาคใต้ตอนล่างจากสถานีตันหยงมัดกับสถานีสุไหงโกลกเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะส่วนขบวนรถที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปภาคใต้เมื่อวานนี้ต้องหยุดเดินรถรวม 8 ขบวน มีขบวนรถเร็วที่ 171 เส้นทางกรุงเทพสุไหงโกลกหยุดรอที่สถานีชุมทางทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชขบวนรถด่วนพิเศษที่ 35 เส้นทางกรุงเทพปาดังเบซาหยุดรอที่สถานีนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชขบวนรถด่วนพิเศษที่ 37 เส้นทางกรุงเทพสุไหงโกลกหยุดรอที่สถานีคลองจันดีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะและขบวนรถเร็วที่ 169 เส้นทางกรุงเทพยะลาหยุดรอที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนรถเร็วที่ 173 เส้นทางกรุงเทพนครศรีธรรมราชหยุดรอที่สถานีสุราษฎร์ธานีขบวนรถด่วนที่ 83 เส้นทางกรุงเทพตรังหยุดรอที่สถานีสุราษฎร์ธานีขบวนรถด่วนที่ 85 เส้นทางกรุงเทพนครศรีธรรมราชหยุดรอที่สถานีสุราษฎร์ธานีส่วนขบวนรถเร็วที่ 167 เส้นทางกรุงเทพกันตังหยุดรออยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ สำหรับผู้โดยสารที่ไม่ประสงค์จะเดินทางสามารถติดต่อขอรับค่าโดยสารคืนได้เต็มราคาที่นายสถานีรถไฟทุกแห่งและขอให้ติดตามความคืบหน้าการเปิดเดินรถได้ที่เว็บไซต์ของการรถไฟที่ www.railway.co.th หรือว่าสายด่วนการรถไฟ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับถนนภาคใต้ที่ถูกน้ำท่วมนะคะขณะนี้ทางกรมทางหลวงสรุปว่ามี 5 จังหวัดในจำนวนนี้รถผ่านไม่ได้ 12 เส้นทางค่ะมีจังหวัดนราธิวาสยะลาสตูลสงขลาและปัตตานีส่วนจังหวัดสงขลามีเส้นทางรถผ่านไม่ได้มากที่สุด 8 เส้นทางได้แก่สาย 407 คลองหวะสงขลาอำเภอเมืองน้ำท่วมครึ่งเมตรช่วงกิโลเมตรที่ 14 15 กรมทางหลวงแจ้งไม่มีสายทางทดแทนนะคะส่วนเส้นทางสาย 4 พังลาบ้านสะเดาอำเภอสะเดาน้ำท่วม100 เซนติเมตรค่ะอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 1290 ถึง 1291 กรมทางหลวงบอกว่าไม่มีเส้นทางทดแทนเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงสายคลองแงะบ้านพลีอำเภอนาทวีน้ำท่วมครึ่งเมตรถนนสาย 4054 สะเดาประดังเบซาน้ำท่วมเกือบเมตรถนนสาย 4085 สะบ้าย้อยบ้นแลแมงอำเภอสะบ้าย้อยน้ำท่วมเมตร20 เซนค่ะสายนาทวีประกอบอำเภอนาทวีน้ำท่วมเกือบ 1 เมตรนะคะแล้วมีสาย 4145 คลองแงะบ้านทำโพอำเภอสะเดาน้ำท่วมเมตร20 เซนติเมตรสาย 4113 นาทวีประกอบอำเภอนาทวีน้ำท่วมประมาณ 1 เมตรค่ะไปดูที่นราธิวาสรถผ่านไม่ได้ 2 เส้นทางคือเส้นทาง 4115 จือมอนิคมพัฒนาให้ไปใช้เส้นทางเทศบาลสุขิรินแทนนะคะและเส้นทางที่ 4217 ดุซงยอไอตากอแนะนำให้ใช้สาย 4115 ตอนดุซงยอจีมอแทนค่ะ ส่วนที่ปัตตานีรถผ่านไม่ได้ 2 เส้นทางคือสาย 409 นาเกตยะลาอำเภอโคกโพน้ำท่วม 40 เซนติเมตรกิโลเมตรที่ 34 35 แนะให้ใช้เส้นทาง 410 ช่วงปัตตานียะลาแทนและถนนปัตตานีสาย 42 โคกโพนาเกตอำเภอโคกโพน้ำท่วมครึ่งเมตรที่กิโลเมตร 78 79 แนะนำให้ใช้สาย 43 ช่วงปากน้ำเทพาหนองจิกค่ะ ไปดูเส้นทางการบินนะคะคุณผู้ชมกรมการบินพลเรือนแจ้งว่าสนามบินในความรับผิดชอบคือที่สุราษฎร์ธานีระนองชุมพรนครศรีธรรมราชกระบี่นราธิวาสให้บริการตามปกติวิสัยทัศน์และสภาพอากาศไม่มีปัญหาต่อการบินนะคะแต่สายการบินนกแอร์แจ้งยกเลิกเที่ยวบินวันนี้ที่ลงภาคใต้ 4 เที่ยวได้แก่เส้นทางดีๆ 7106 ดอนเมืองหาดใหญ่กำหนดบินออกเวลา 11:05 น.อันนี้ยกเลิกไปแล้วนะคะ DD 7107 เส้นทางหาดใหญ่ดอนเมืองเวลา 13 นาฬิกายกเลิกแล้ว DD 7112 ดอนเมืองหาดใหญ่ออกช่วง 5 โมงเย็น 15 นาทียกเลิกแล้วและเส้นทาง DD 7113 หาดใหญ่ดอนเมืองช่วงทุ่ม 10 นาทีนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะทางนกแอร์ล่าสุดที่บอกมานะคะบอกว่านกแอร์ประกาศว่าสามารถบินได้ตามปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องการจะตรวจสอบจากทางนกแอร์เดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งสำหรับเส้นทางการบินเหล่านี้นะคะ ส่วนบขส.ค่ะทางคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขส.บอกว่าขณะนี้ระดับน้ำที่หาดใหญ่สูงรถเข้าจอดที่สถานีขนส่งไม่ได้แล้วต้องหาทางเลี่ยงไปเส้นทางลพบุรีราเมศแทนค่ะส่วนที่น่าเป็นห่วงคือขนส่งสุราษฎร์ธานีเนื่องจากมีปริมาณน้ำท่วมขังส่วนที่อื่นนั้นยังเปิดให้บริการได้ตามปกติค่ะ
ค่ะส่วนเส้นทางของพายุดีเปรสชันที่ขณะนี้นะคะได้มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดกระบี่ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปจังหวัดพังงาแล้วก็ลงสู่ทะเลอันดามันนะคะเราจะติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะคะจากคุณประสิทธิ์โอสถานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะสวัสดีค่ะผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดกระบี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีเมฆมากนะครับแต่ว่าฝน ก็ไม่ตกนะฮะคือเมื่อคืนก็มีฝนอยู่บ้างนะครับฝนปล่อยๆนะฮะแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ตกนะครับ
ค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาที่มีพายุได้เคลื่อนไปที่จังหวัดสงขลาได้รับอิทธิพลนี้ด้วยไหมคะ
นะฮะ ก็มีครับเพราะว่าฝนที่กระบี่นะครับก็มีประมาณสัก100 มิลลิเมตรนะฮะในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับนะฮะก็ อำเภอที่ มีฝนมากก็คืออำเภอ ของท่อมกับทางเกาะลันตาซึ่งอยู่ตอนใต้ของกระบี่นะครับเพราะว่า หลังจากที่ขึ้นที่สงขลามาที่พัทลุงเข้าตรัง ก็จะมาพุ่งมาที่ทางกระบี่ตอนใต้นะครับคือแถวอำเภอ เกาะลันตากับอำเภอของท่อมนะครับ
ค่ะ ค่ะมีความเป็นห่วงยังไงบ้างที่พายุดีเปรสชันขณะนี้ได้เคลื่อนมาที่จังหวัดกระบี่แล้วอะค่ะ
คือสภาพตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็เราได้แจ้ง
ค่ะ
เตือน ให้ทุกอำเภอนะครับได้แจ้งเตือนประชาชนเราเฝ้าระวังให้แจ้งเตือนประชาชนรวมทั้งเราใช้อาสาสมัครของป้องกันภัยนะครับที่เรียกว่ามิสเตอร์เตือนภัยคอยบอกกล่าวนะครับแต่ว่าสภาพโดยทั่วไปตอนนี้นะครับที่ปรากฏของกระบี่ก็คือว่าอาจจะมีน้ำท่วมขังบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสภาพคงไม่เหมือนฝั่งอ่าวไทยนะครับเพราะฝั่งอันดามันก็คือเป็นฝั่งที่ ไม่ได้รับอิทธิพลโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากฝนที่มีอิทธิพลต่อทำให้ฝนตกแล้วนะคะมีลมกันโชกแรงในพื้นที่จังหวัดกระบี่มั้งไหมคะเพราะว่าจังหวัดกระบี่ก็ติดทางทะเลอันดามันนะคะ
อ๋อ ครับไม่มีก็คือลมจะมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมาจากผืนแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นลมเมื่อเช้าก็มีใบไม้ไหวบ้างนะครับแต่ว่าไม่แรงนะครับและช่วงนี้อากาศก็ พอเห็นแสงตะวันนะครับเพราะว่าไม่ถึงขนาดปิดจนกระทั่งแบบ มองอะไรไม่เห็นนะครับ
ค่ะตอนนี้คือจังหวัดกระบี่ก็คือยังไม่ได้รับอิทธิพลจากพายุดีเปรสชันลูกนี้มากสักเท่าไหร่นักนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ก็เฝ้าระวังอยู่นะครับเฝ้าระวัง
ค่ะ แต่ว่าในส่วนของการเตรียมการป้องกันนะคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะผู้ว่าคะนอกจากส่วนของการเตรียมการป้องกันในส่วนตรงนี้ค่ะ
ครับ อ๋อการเตรียมการป้องกันเราได้ให้ทางทุกอำเภอได้เตรียมพร้อมอยู่แล้ว standby 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับในแง่ของการดูแลเรื่องของ พี่น้องที่จะประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมต่างๆเนี่ยเราก็มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับมีหน่วยอันนี้เตือนภัยที่จะคอยแจ้งข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนในท้องที่ได้รับทราบอยู่แล้วนะครับและกรณีที่มีเหตุนะครับถ้ามีน้ำท่วมทางอำเภอซึ่งอยู่แต่ละอำเภอนั้นคงจะเข้าไปดูแลใกล้ชิดอยู่แล้วครับ
ค่ะมีพื้นที่ไหนในอำเภอจังหวัดกระบี่ที่หากมีฝนตกหนักเกิดขึ้นแล้วทางผู้ว่ามีความเป็นห่วงมากคะ
คือเนื่องจากลักษณะภูมิประเทศของกระบี่นะครับมันจะไม่เป็นที่ราบจะเป็นที่เป็นลูกคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมี
ค่ะ
น้ำไหล นิดหน่อยคือจะไม่มีลักษณะของน้ำท่วมขังนะครับจะออกทะเลได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะเป็นพื้นที่ป่าเขาบ้างนะครับที่อำเภอเขาพนมนะครับอำเภอ ลำทับแต่ว่าผมเท่าที่ผมตรวจสอบจากท่านนายอำเภอเมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะส่วนคลื่นลมตอนนี้มีความสูงมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
คลื่นลมเท่าที่ทราบเมื่อวานนี้ทางคือทางนายกสมาคมประมงได้โทรศัพท์มาคุยกับผมนะครับก็ในคลื่นลมทะเลก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ คือต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าคือบังเอิญว่าลมเนี่ยมันมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับคือลมพัดจากบกออกทะเลทางฝั่งอันดามันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในช่วง ถ้าบริเวณใกล้ๆฝั่งก็จะไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ครับ
สอบถามทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เท่านี้ก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณประสิทธิ์โอสถานนท์ค่ะก็คือมีความเป็นห่วงเหมือนกันนะคะว่าเนื่องจากพายุดีเปรสชันนั้นได้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดกระบี่แต่ว่าเท่าที่เราสอบถามจากผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ตอนนี้ยังไม่มีฝนตกลงมามากนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าลมนั้นมาทางตะวันที่ตะวันออกเฉียงเหนือค่ะแล้วก็เป็นลมบกที่จะออกสู่ทะเลซึ่งก็จะไปออกที่ทะเลอันดามันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝนก็ยังไม่ตกคลื่นลมก็ยังไม่แรงมากค่ะ
ค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันนะคะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังคงมีคำเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะว่าในพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในที่ราบลุ่มที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางผู้บริหารของโทรศัพท์เคลื่อนที่ AIS นะคะแจ้งให้ทราบว่าสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ตอนนี้ใช้บริการได้เพียง50%เท่านั้นนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่หาดใหญ่เสาไฟเบอร์ออปติกล่มทำให้สัญญาณใช้การไม่ได้เต็มที่ค่ะซึ่งนายวีรวัฒน์เกียรติพงษ์ถาวรรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานปฏิบัติการของ AIS บอกว่าตอนนี้เครือข่ายได้รับผลกระทบเริ่มขยายวงกว้างนะคะมีทั้งที่ชุมพรพัทลุงนครศรีธรรมราชปัตตานียะลานราธิวาสโดยเฉพาะที่หาดใหญ่สงขลานั้นมีสถานีฐานเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นและไม่สามารถให้บริการได้ค่ะเนื่องจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดกระแสไฟฟ้าและมีเสาไฟฟ้าล้มด้วยนะคะมีเสาไฟเบอร์ออปติกขาดที่หาดใหญ่ด้วยแล้วก็ทีมวิศวกรกำลังเข้าไปแก้ปัญหาอยู่ค่ะฉะนั้นแล้วก็ทำให้การติดต่อสื่อสารกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็บางจังหวัดในภาคใต้ตอนนี้ค่อนข้างมีปัญหาทีเดียวค่ะ
ค่ะมีรายงานว่าฝนที่ตกหนักในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะก็ทำให้ต้นไม้เสาไฟฟ้าโค่นล้มเสียหายจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะที่อำเภออยู่ที่ริมทะเลเช่นอำเภอหนองจิกยะหริ่งสายบุรีไม้แก่นและอำเภอเมืองนะคะนอกจากนี้ภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะก็น้ำท่วมสูงประมาณ1เมตรทางจังหวัดกำลังช่วยเหลืออพยพนักศึกษาตามอาคารแล้วก็หอพักต่างๆไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยค่ะล่าสุดนะคะทางการได้อพยพชาวบ้านแหลมนกตำบลบานาอำเภอเมืองกว่า 1,000 คนนะคะออกมาจากพื้นที่โดยเร่งด่วนแล้วนะคะเพราะว่าทะเลได้หนุนเข้ามาทำให้เกิดน้ำท่วมขณะที่มีบ้านหลายหลังแล้วก็เรือประมงพื้นบ้านหลายสิบลำได้รับความเสียหายด้วยค่ะเราจะไปสอบถาม